ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มงานอารักขาพืชของอำเภอศรีเมืองใหม่นะคะ พร้อมด้วยกับหัวหน้าเอ่อจุลสมพมิตรนากาลสินธุ์นะคะ แล้วก็พ่อเฉลิมค่ะ เราจะมาติดตามแปลงเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการผลิตมันสำปะหลังนะคะ ของบ้านจุการตำบลคำไหลอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ให้พ่อเฉลิมแนะนำนะคะ วิธีการและก็พื้นที่ทั้งหมดที่ทำเอ่อแปลงมันสำปะหลังนะคะ ผลผลิตที่ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายเฉลิมสว่างแก้วครับเป็นเกษตรกรกลุ่มมันอินทรีย์ของบรรจุการนะครับเป็นประธานกลุ่มมันอินทรีย์ซึ่งผมเฮ็ดมาแล้วประมาณสี่ปีในปีนี้ปีที่เริ่มแรกกะบ่ปานใดประสบความสำเร็จปานใดเพราะว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆแต่มาตอนนี้ปีนี้รู้สึกว่าสิได้ผลผลิตสมคาดสมคาดหมายไว้อยู่เพราะว่าทั้งสวพสี่เพิ่นก็เอาปุ๋ยหมักเติมอากาศมาให้ทดลองใส่อยู่ประมาณหนึ่งไร่อยู่ตรงนี้จากนี้ไปหันไปหันแล้วก็พันธุ์มันเพิ่นก็มีพันธุ์มันคัดพิเศษคือพันธุ์มันระยองสิบเอ็ดเพิ่นก็เลยเลยซื้อเพิ่นมาลำละหนึ่งบาทมาทดลองจังว่าได้ลำยาวลำใหญ่
เป็นระยองสิบเอ็ด
ครับเป็นระยองสิบเอ็ดแต่พื้นฐานการใส่มาตั้งแต่ก่อนนั่นคือระยองเจ็ดสองเพราะว่าหัวมันจะใหญ่น้ำจะหลายถ้าไปตากมันอาจจะน้ำหนักลดแต่ระยองสิบเอ็ดหัวบ่ใหญ่ปานใดก็ใหญ่สมควรอยู่แต่ว่าไปตากน้ำหนักบ่ลดหลายเพิ่นว่าผมก็บ่ได้ตากเพราะว่าขายมันอินทรีย์เพิ่นบ่เน้นขายมันแห้ง
ค่ะ
เพิ่นให้ขายเป็นมันสดกิโลละปีนี้สามบาทห้าสิบ
อืม
แต่ไปส่งให้บริษัทอุบลไบโอของสว่างวีระวงศ์นั่น
ค่ะ ทั้งเบิดพ่อเฮ็ดจักไร่ค่ะ
อยู่นี่ประมาณห้าไร่แต่ว่ากันเป็นทางรอบให้ออกแล้วเหลืออยู่สี่ไร่ครึ่งประมาณนี้
อืม ค่ะ
ปีนี้ผลผลิตได้ประมาณยี่สิบกว่าตัน
ยี่สิบกว่าตันค่ะ ประมาณสี่ไร่เนาะพ่อเนาะ
ประมาณสี่ไร่ครึ่ง
สูตรปุ๋ยที่ใส่เพิ่มเข้ามาปีนี้มีหยังแหน่ค่ะ
สูตรปุ๋ยที่ใส่เพิ่มเข้ามาคือปุ๋ยหมักขี้ไก่
มีหมักขี้ไก่
ขี้ไก่หมัก หกเดือนเพิ่นให้ใส่แต่ว่าหมักสามเดือนก็ได้ตอนนี้ขี้ไก่ฟาร์มขี้ไก่ฟาร์มนี่ต้องได้หมักซะก่อนเพราะว่าสาวสันมันจะมีสารเคมีเจือปนมา
อืม ค่ะ
ตามมาหมักหมักแล้วมันก็จะเป็นอินทรีย์บาดนี้แล้วก็ปุ๋ยหมักเติมอากาศทั้ง
ค่ะ
สฟสี่เพิ่นก็สนับสนุนมาหนึ่งไร่
ค่ะ ประมาณที่ใช้จักกิโลต่อไร่ค่ะพ่อคำนวณ
ประมาณของมันเป็นกระสอบเนาะพอได้ได้กิโล ประมาณไอ้สามสิบกระสอบต่อไร่
สามสิบกระสอบ
สอบ สอบไอ้ขี้ไก่สอบหัวอาหารนี่นะครับ
กระสอบหนึ่งก็หนักประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบโล
ประมาณยี่สิบ ประมาณยี่สิบกิโลยี่สิบห้ากิโลนี่นะครับ
ค่ะ
น้ำหนักประมาณยี่สิบกิโล มันก็จะบ่หนักแห้งครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องหมักก่อนเนาะพ่อเนาะ
ก็ต้องหมักก่อนเพราะว่ามันเป็นอินทรีย์เพราะว่ามาตรฐานเพิ่นรับรองให้แล้ว ว่า
ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุด ศูนย์เรียนรู้ในการเฮ็ดมันอินทรีย์
ค่ะ
เพิ่นก็มามาเบิ่งแล้วก็มาเทสเบิ่งน้ำหนักแต่ละแต่ละเหงาละเหงามีเหงาละจักหัวน้ำหนักหนักเท่าไหร่
ค่ะ
เพิ่นก็มาเทสเบิ่งแล้วก็เพิ่นก็ลงข้อมูลไว้
ค่ะ พอจะทราบบ่คะว่าเหง้าหนึ่งประมาณจักกิโล
เหงาหนึ่ง ถ้าเหงาใหญ่อีหลีนั่นสิอยู่ประมาณสิบกิโล
สิบกิโล
ครับถ้าเหงารองลงมาก็แปดกิโล
อืม
เก้ากิโลแต่ว่าบ่ต่ำกว่าเจ็ดกิโลเหงาหนึ่งเหงาหนึ่ง
โอ้ ค่ะ เป็นระยองสิบเอ็ด
ครับ
นะคะ
ระยองสิบเอ็ดครับ
ที่แปลงเรียนรู้
ระยองเจ็ดสอง
ค่ะ
ระยองเจ็ดสองนี่สิน้ำหนัก สูสีกันกับระยองสิบเอ็ด เพราะว่า ถ้าน้ำหนักอีหลีแล้วนั่นถ้าต้นซ้ำกันนั่นระยองเจ็ดสองน้ำหนักสิหลายกว่า แต่แป้งสิน้อยกว่า
อืมค่ะ เปอร์เซ็นต์แป้งเนาะค่ะที่ส่งโรงงาน
ครับเปอร์เซ็นต์แป้งในระยองสิบเอ็ดสิหลายกว่าครับ
ค่ะ